สวัสดีครับ ผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The g e n M พาทัวร์ รายการที่จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับสถานที่สำคัญ ทางศิลปวัฒนธรรมของล้านนา วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาสัมผัสมนต์เสน่ห์ของเรือนอนุสารสุนทร เรือนล้านนาที่ตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ สถานที่นี้เต็มไปด้วยเรื่องราวทางสถาปัตยกรรม ประวัติศาสตร์ และวิถีชีวิตอันทรงคุณค่า เรือนไม้หลังนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแด่หลวงอนุสารสุนทร คหบดีผู้บุกเบิกการค้าในเมืองเชียงใหม่ <coughs> เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี และยังเป็นเรือนคู่แฝดกับเรือนคำเที่ยงณสยามสมาคมกรุงเทพอีกด้วยนะครับ เอาล่ะ เราพูดฟังแค่นี้กันพอแล้ว เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า ว่าในสถานที่แห่งนี้จะมีอะไรกันบ้าง เราไปรับชมกันเลยครับ ไปตะกล้องตามมา ตะกล้อง
งั้นเดี๋ยวเรามาดูสถานที่แรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นเรือนไม้ล้านนาภาคเหนือที่สร้างขึ้นโดยความพิถีพิถัน สะท้อนทั้งศิลปะสถาปัตยกรรม และความเชื่อดั้งเดิมของชาวล้านนาอย่างงดงามเลยทีเดียวเชียวล่ะครับ
โอ้ รถใหญ่มาก น่าขับมาก เฮ้ย เราไม่ใช่สิ่งนั้นที่เอาไว้ล่านี่หวะ
นะครับจุดเด่นที่มองเห็นได้ชัดก็คือ กาแล ไม้แกะสลักที่ไขว้กันบนปลายจั่วหลังคา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสิริมงคล ภายในเรือนมีพื้นที่ใช้สอยที่บ่งบอกวิถีชีวิตของคนล้านนาอย่างครบถ้วน เช่น เรือนไฟที่มีเตาไฟสามก้อนเสา ใช้สำหรับหุงข้าว และมีไม้แขวนสำหรับพริก หอมกระเทียม เรียกว่าข่านั่นเองครับ
ไหนวันนี้มีอะไรกินบ้างวันนี้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย น่ากินทั้งนั้นเลย อาหารร้านนะ ไม่ได้กินไม่ยากจนปิดละ
ครับ อีกหนึ่งพื้นที่สำคัญก็คือเติ๋น พื้นที่กึ่งโล่ง ซึ่งชาวล้านนาใช้เป็นพื้นที่พักผ่อน ทำงาน หรือประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เช่น การสืบชะตาบ้าน หรือการรดน้ำดำหัวในวันสงกรานต์ ด้านบนผนังของเติ๋นยังมีหิ้งบูชาบรรพบุรุษ หรือหิ้งผีปู่ย่า ที่เป็นหัวใจของความผูกพันระหว่างคนกับบรรพชนอีกด้วยนะครับ และเมื่อเราก้าวเข้าสู่ห้องนอน เราจะพบกับหำยนต์ที่ติดอยู่เหนือประตู เชื่อกันว่าเป็นเครื่องป้องกันสิ่งชั่วร้าย และยังเป็นงานศิลป์ที่สะท้อนถึงรสนิยมของช่างล้านนาได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวเชียวล่ะครับ <laughs> คุณผู้ชม
เฮ้ย แล้วอย่างนี้ผีมันจะมาเปล่า
ก็เพิ่งบอกไปว่ามันกันสิ่งชั่วร้าย
มาต่อกันในสถานที่สุดท้าย แต่ก็ยังไม่ท้ายที่สุด ภายนอกเรือนยังมีห้านน้ำหม้อสำหรับวางหม้อน้ำดื่มไว้ต้อนรับแขกผู้มาเยือน และบ่อน้ำสำหรับใช้สอยในครัวเรือน ที่สะท้อนวิถีชีวิตที่เรียบง่าย และเอื้ออารีของผู้คนในกาลก่อนเลยล่ะครับคุณผู้ชม
เออขอน้ำกินหน่อยครับ หิวน้ำมาก หิวมากเลยเออ
ครับ และนี่ก็คือเรืออนุสารสุนทรหนึ่งในเรือล้านนาที่สมบูรณ์และทรงคุณค่ามากที่สุดแห่งหนึ่งในเมืองเชียงใหม่ เป็นสถานที่เรียนรู้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้เก็บรักษาไว้เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ภาคภูมิใจในรากเหง้าและมรดกทางวัฒนธรรมของเราสำหรับวันนี้รายการ The เกียนเอ็มพาทัวร์ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม และพบกันใหม่ในครั้งหน้า กับการเดินทางสู่เรื่องราววัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าอีกมากมายสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
หูสูก็เข้ามาเต้นมาหน้าก็ยังกันเล่นเก่งเรื่องเงินนกเรื่องเรื่องราวของคนขี่โวโอ้คนขี่โว
ภาคสาม ดูจบแล้วครับคลิปนี้
เพลงนี้เป็นเพลงตลก
เฮ้ย